มาบาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ฟิล์มฟิลแม่นะคะ
ค่ะ
เราอยู่ในช่วงแม่พาเข้าครัว
แม่พาเข้าครัว
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายชีสค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จริงๆแล้วเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวก็อร่อยนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราต้องใส่ชีสด้วยอะ
อัน
เพิ่มความอร่อย
เพิ่มความอร่อย
ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่พี่ฟิวชอบกินชีสเวลาไปห้างเงี้ยแม่
<laughs>
เอาเอาเอา
เป็นไฟชีสชีสแม่ก็เลยหาสูตรมา
นี่
ทำให้พี่ฟิล์มหน่อย
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในการทำเฟรนช์ฟรายชีส
ค่ะ
อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ อย่างที่สองเป็นเนยจืด ต่อไปนะคะก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะ ผงชีส ผงปาปริก้าค่ะ ชีสแผ่น นมจืดสองถ้วยครับค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มีวัตถุดิบพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาเราเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะมาเดี๋ยวเราเตรียมนี้ก่อนพี่ฟิล์มหยิบนมกับ
อ้าวงานนี้ใช้ไฟอีกแล้วเหรอแม่
ใช้อีกแล้วค่ะ
ไม่พ่ออันนี้คือเรายังไม่ได้ทอดเราจะมาคลุกกับชีสเลยไม่ได้
ครับผม
ไม่ได้เดี๋ยวมันฝรั่งเราจะทอดทีหลังแล้วทำตัวชีสก่อน
ขั้นแรกเราต้องทำไงก่อนแม่
ละลายเนยจืดก่อนค่ะ
เราใส่เนยจืดลงไปนะครับละลายใช่ไหมครับ
ค่ะพอเนยละลายนะคะเราจะเบาไฟนิดนึงเดี๋ยวเนยไหม้เนาะ
ตอนนี้นะครับเนยเราก็ละลายแล้วนะครับต่อไปเราใส่อะไรครับแม่
ค่ะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะคนเลยค่ะคนเลยค่ะ
ใส่ลงไปเลยใช่ไหมครับแล้วคนให้เข้ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะเบาไฟหน่อย
สีเขาก็จะออกเหลืองๆหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ต้องคนให้มันละลายเลยนะ
อ๋อต้องให้มันแบบเหลวไปเลยใช่ไหมไม่เอาเป็นก้อนๆอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ให้เขาละลายเลยค่ะต่อไปจะใส่นมนะคะเราก็เพิ่มไฟได้
ตอนนี้เราใส่นมลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ
พอใส่นมเสร็จปุ๊บเราก็คนให้เข้ากันใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ชีสนี่เราต้องหั่นเราต้องอะไรไหมแม่หรือว่าใส่ทั้งแท่งเลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะใส่ทั้งแผ่นเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะละลายในหม้อเองค่ะ
พ่อว่านะทำวุ่นวายซื้อก็กินง่ายกว่าปะ
ถ้าซื้อเขากินเราต้องไปในห้างไงคะ
อ๋อเสียเวลานะครับก็จริงๆแล้วช่วงแม่พาเข้าครัวเนี่ยเราก็จะมาทำอาหารเหล่านี้แหละทานกันใช่ไหมโดยที่แบบเราไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อเขาทานใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชีสนี่เดิมๆเลยเนี่ยรสชาติเขาเป็นไงแม่เค็ม
แม่ไม่เคยชิม
ๆหรอถ้าเค็มเค็มขี้มือน้องฟิวปะเนี่ยล้างมือยังเนี่ยครับฟิว
ล้างแล้ว
อ๋อล้างแล้วนะครับ
มันจะเป็นเหมือนแบบรสชาติชีสมันจะแบบมันๆเยิ้มๆมันไม่เค็มนะ
อ๋อ
อ๋อถ้าเค็มนี่ก็คือขี้มือกับฟิวนะ
มันจะมีแบบเค็มแต่ว่าอันเนี้ยที่เราเลือกมาเป็นรสชาติแบบธรรมดาไม่มีเค็ม
อ๋อ ค่ะ
Original
พอใส่ชีสเสร็จนะคะ
ค่ะ
เราจะคนให้เขาจนละลายแล้วก็เนื้อเดียวกันใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วค่อยเอาเฟรนช์ฟรายไปทอด
ค่ะ
แล้วก็มาเหมือนเอามาคลุกกับผงชีส ผงปาปริก้า แล้วก็ราดชีสลงไป โอ้ยฟิน
ฟิน
พูดฟินพร้อมกันเลย
ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับใส่ชีสได้เลยครับน้องฟิว
ใช่ค่ะน้องฟิวใส่ไปแล้ว
อย่าโยนลงไปนะลูกค่อยๆหย่อนนะเดี๋ยวกระเด็นโดนนะครับ
ใช่
<laughs> เป็นคนเลยค่ะเราต้องคนไปสักพักหนึ่งให้แบบ
เข้ากันใช่ไหม
อ่ะแม่ใส่ใส่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
อืม
อุ้ย
กลิ่นเป็นไง
หอม
หอม
ได้ยังแม่
ได้แล้วค่ะ
พอได้เสร็จเราไว้ในหม้องั้นก่อนเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ ต้องรอเขาเย็นก่อน เดี๋ยวเราจะมาทอดเฟรนช์ฟรายต่อ
อันนี้คือชีสของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับ
ชีสที่ละลาย
งั้นต่อไปเดี๋ยวเราไปทอดเฟรนช์ฟรายกันนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับทอดเฟรนช์ฟรายนะครับงานนี้มีระเบิดไหมแม่
ค่ะ
ระเบิดน้ำมันเนี่ยแหละ
<laughs> การทอดเฟรนช์ฟรายนะครับควรอยู่ในการดูแลผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าจะมีการระเบิดของน้ำมันได้นะฮะ
มันก็จะตุ้ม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 
อันนี้พ่อถามนิดนึงไอ้ที่กลางหน้าผากนี่คืออะไรระเบิดพี่ฟิล์ม
เมื่อกี้โดนน้ำมันตุ้มเลยไม่ใช่
เออไม่ใช่รู้สึกว่าเป็นอ๋อเป็นสิวนะสิวระเบิดนะครับหวาย
มันเป็นซิว ไม่คือทั้งหน้าหายหมดแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ในเม็ดเดียวกัน
อ๋อครับผม
มันรวมยอด
เป็นจุด
มันรวมยอด
แล้วเราออกทีเดียว
ปิ้ว
วางระเบิดหนึ่งสองสามตุ้
อันนี้ไม่ค่อยกระเด็น
ม ต้องใส่ถ้วย
น้องฟิวมีหน้าที่ทำอะไรคะคลุกคลุกเหรอคะ
คลุกเคล้าค่ะ
จะเป็นถ้วยคลุกใช่ไหมแล้วก็คลุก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 
พี่รู้ไหม
ตรงนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละเช็คเช็คเช็ค
อื
เออเพราะว่าถุงถุงเราหมดไงแม่แม่แม่เล่นใหญ่
ม
ทำไมอะ
มากแม่เล่นใหญ่มากเลย
มันขอพรให้พระเจ้า
เอาไม่ไม่
ก็ตอนนี้ก็รอเฟรนช์ฟรายนะครับรอเฟรนช์ฟรายสุกอยู่นะครับ
ค่ะ
น้องพี่งงมากเลยค่ะอันนี้เอาไปทำอะไร
ไม่รู้เห็นแม่บอกเมื่อกี้พ่อถาม
อ๋อใส่ใส่ชีสไงชีสที่ละลายแล้ว
ถุงบีบถุงบีบ
แล้วก็ตัดแล้วปี๊
อ๋
ด
โอ
ที่จริงอ่ะมัน้มีถุงบีบของมันแหละแต่น้องฟิวใช้หมดไงตอนทำโอริโออ่ะ
อ
น้องฟิวเล่นไปคลิปก่อนใช่ไหม
คือที่จริง ใช่คือน้องฟิวควรเอาถุงแบบนี้แล้วไปตำโอริโอไงแต่เขาเล่นถุงบีบไงที่มันเป็นถุงสามเหลี่ยมก็เลยหมด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะครับเฟรนช์ฟรายของเราก็สุกแล้วนะครับเหลืองเชียร์นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วใช่ไหมแม่ในการทอดๆเนี่ยนะ นะครับเราชิมนี้เราใช้มือเปล่าหยิบเลยเหรอแม่
แน่นอน
ก็ได้ค่ะหรือจะ
อ่ะแบบบ้านๆบ้านๆลูกทุ่งนะครับชิมเลยครับผม
ใช่ ค่ะ
อร่อยสิวแตกเลยนะ
เราไม่ต้องไปซื้อที่ร้านแล้ว
แม่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
น้องฟิวอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะตัวแบบ
ทำไมร้องไห้อะอร่อย
ฟิน
พี่ฟิล์มไม่กล้าเลยอร่อยไหมพี่ฟิล์ม
อร่อยมาก
รสชาติ
ก็อร่อย อูมามิค่ะ
ก็จะเป็น เดี๋ยวพ่อขอชิมครับเดี๋ยวพ่อจะสรุปรสชาติให้ฟังนะ
อูมามิ
คือมันอร่อยแบบมีความเป็นชีสไหมออกเค็มๆนิดนึง
ใช่ถ้าใครชอบชีสใช่ไหมลูก
ปาปริก้าก็จะเผ็ดๆนิดหน่อย
ใช่
แล้วก็เจอกับชีสที่เยิ้มๆแบบนี้ก็อร่อยอร่อย
อืมอร่อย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 จริงครับอร่อยอร่อยมากนะฮะ
อร่อยอร่อย สรุปว่านะพี่ฟิล์มไม่ต้องไปซื้อที่ห้างแล้วเดี๋ยวบังคับให้แม่ทำให้กิน
ทำเองก็ได้แต่ไม่รู้จะผิดสูตรหรือเปล่า
วิ
ครับผมอร่อยนะครับอร่อยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้เมนู
เฟรนช์ฟรายชีส
ค่ะ
อร่อยมากนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะพวกเรานะครับแม่พาเข้าครัวนะครับก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย